อานาปานสตินั้นก็เป็นยอดของสมถกรรมฐานนะ เป็นยอดกว่ากรรมฐานอื่นๆในเชิงสมถะ การเจริญ เรียนรู้อริยสัจอริยสัจบัพพะเป็นยอด ของวิปัสสนากรรมฐานสูงสุด ท่านเป็นบรมโพธิสัตว์นะท่านจะตรัสรู้แล้วท่านเล่นของสูงสุดนะ พวกเราเล่นอย่างท่านไม่ไหวบางที ทำอานาปานสตินะหายใจได้สองทีหนีไปคิดห้าเรื่องนึงนะ เอาไม่อยู่ก็เล่นของที่หยาบๆแต่อานาปานสติสนุกจริงๆนะ กว้างขวางมากเลย เวลาทำอานาปานสตินะมันได้สมาธิตั้งแต่ขณิกสมาธิก็ได้ อุปจาระก็ได้อัปปนาก็ได้ อย่างเราหายใจไปเนี่ยหายใจไป พอใจเราสงบลงมานะลมหายไปเป็นแสง แสงเนี่ยเราควบคุมแสงได้กำหนดให้กว้างเท่าไหร่ก็ได้นะให้เล็กลงมาเวลามันเล็กนะมันจะแสงมันจะเข้มมากเลย เข้มนะยิ่งเล็กเท่าปลายเข็มนะพลังงานมันมาก เข้มข้นมากเลยแสงสว่างนั้น บอกไม่ถูกว่า เขาวัดความเข้มของแสงเขามีใช่ไหมวิทยาศาสตร์ทีนี้เข้มมากเวลา มันรวมลงในจุดเดียว เวลาแผ่ขยายกว้างขวางออกไป ตรงนี้ได้อุปจารสมาธินะ ถ้าจากแสงนะจิตมันตรึกในแสงเป็นวิตกจิตมันเคล้าเคลียอยู่กับแสงสว่างโดยไม่ได้บังคับอยู่นะเป็นวิจาร มันสนุกนะมันมีปีติขึ้นมามันเล่นได้ตามใจชอบมีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งไม่หลงไปไหนเล่นอยู่ที่แสง จิตก็เข้าปฐมฌาน ถ้าเข้าปฐมฌานแล้วนั้นก็จะเห็นอีกจิตนี่มีภาระ จิตยังจับแสงอยู่จิตมีภาระจิตก็วางแสง วางวิตกวิจารนะ ทวนกระแสเข้ามาหาตัวรู้ก็เป็นฌานที่สอง มีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่ง งั้นในฌานที่สองเนี่ยตัวรู้ที่แท้จริงจะเกิดขึ้น เสร็จแล้วก็ยังมันจะดูต่อไปได้อีกนะเห็นว่าปีติเนี่ย ยังเป็นของรุนแรงเป็นของเสียดแทง ของเรามีปีติก็ดีใจนะแต่ว่าพอจิตเดินฌานเข้าไปเห็นว่าปีติเป็นของเสียดแทง จิตมันทิ้งปีตินะมีความสุข ต่อไปก็เห็นว่าความสุขก็ยังเป็นของเสียดแทงอีกนะทิ้งความสุขอีกเป็นอุเบกขาขึ้นมา ทรงอยู่ตรงนี้ นะถ้าทำอานาปานสติก็ลงเข้ามาถึงจิตดวงเดียวนะ จิตดวงนี้ก็เรียกว่าเข้าได้ถึงฌานที่สี่แล้ว บางทีร่างกายหายไปนะจิตต่อขึ้นอรูปฌานไปเลยนี่อาศัยลมหายใจมาเป็นฐานมาเนี่ย นี่พอออกจากฌานมาแล้วนะจิตมันยังทรงตัวอยู่ หายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกหายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึก หายใจแล้วจิตเผลอไปปุ๊บสติระลึกได้ขณิกสมาธิก็เกิด งั้นแค่ลมหายใจนะได้สมาธิทุกอย่างเลย พลิกไปเป็นอภิญญาก็ได้จากแสงนั่นนะ ตรงที่เรารู้ลมหายใจนั่นกสิณลม ถ้ารู้อยู่ที่รูจมูกนะกสิณช่องว่างกสิณช่องว่างเพ่งช่องว่างนะ เล่นต่อไปได้อีกต่อไปเป็นกสิณแสงนะ เล่นกสิณได้เมื่อพลิกไปเป็นอภิญญาได้ กสิณทุกตัวนะมี10ตัว กสิณทุกตัวนะพอทำเต็มที่แล้วกลายเป็นแสงเหมือนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นชำนาญตัวเดียวเนี่ยต่อไปตัวอื่นนะไม่ยากอะไรนะดูดินก็เป็นแสงดูน้ำก็เป็นแสง เริ่มมาจากดูลมเป็นแสงนี่นะดูตัวอื่นก็เป็นแสงง่ายไม่ยาก อย่างเวลาเราไปอยู่ในที่อับๆนะ อึดอัดมากเลย อย่างเราไปเคยขึ้นรถทัวร์แล้วแอร์มันเสียบ้างไหม หายใจไม่ออกนะมีแต่คนช่วยกันหายใจแต่ไม่มี <laughs> อากาศเข้ามาเนี่ย แล้วก็ใช้กสิณ กสิณเนี่ยมองกระจกนะ แล้วทำใจ ว่างเปล่า เห็นว่ารถเนี่ยไม่มีกระจก มันจะรู้สึกสบายเลยนะอากาศจะโชยเข้ามาหายใจสบาย พอมาถึงกรุงเทพคนอื่นเขาคลานลงจากรถแล้วแทบสลบแล้วเราสดชื่นโอ้ได้พักมาเต็มที่เลยนะ นี่เรื่องของกสิณ เล่นได้มีครูบาอาจารย์ไปอยู่ในถ้ำอับๆนะ แล้วท่านก็ทำกสิณอย่างนี้แหละกสิณเหมือนมันเป็นช่องว่าง นะผนังถ้ำมีหน้าต่างขึ้นมา แล้วอากาศถ่ายเทลมโชยมารู้สึกอย่างนั้นเลยนะ ลมแผ่วมา แต่ไม่ใช่มีกระจกแล้วก็รถวิ่งแล้วลมเข้ามาตุ่มๆนะไม่ขนาดนั้นหรอก ถ้าอย่างนั้นไม่สบายใจก็ฉอกใจก็ฉอกก็หลุดออกมา คราวนี้มีกระจกอีกแล้ว นี่อานาปานสตินะพลิกแพลงไปได้สารพัดจะเล่นเลย เล่นไปทางตาหูก็ได้นะไปทางตาก็ได้นะ ก็จากกสิณแสงนั้นก็มองอะไรต่ออะไรเข้าไปก็ได้ ถอดจิตออกจากร่างเที่ยวไปก็ได้ นี่อานาปานสติแต่ไม่สอนให้ทำนะ ส่วนมากมันออกไปเที่ยวแล้วมันไม่กลับ นะไปเรื่อยๆนิสัยเคยตัวไม่ดี เพียงแต่เล่าให้รู้ไว้เท่านั้นเองว่ามันกว้างมากเลย อานาปานสติเนี่ย ต่อขึ้นวิปัสสนาได้เลยนะทำวิปัสสนาด้วยอานาปานสติก็ได้นะ อานาปานสติเนี่ยมันยอดกรรมฐานนี่จริงเลยใช้เป็นสมถะก็ได้เป็นวิปัสสนาก็ได้ ถ้าทำวิปัสสนานะยังทำได้ครบสี่ฐานด้วย กายเวทนาจิตธรรมทำได้ครบเลยนะอัศจรรย์จริงๆนะอย่างเราเห็นร่างกายหายใจออกหายใจเข้าใจเป็นคนดูเนี่ยเป็นกายานุปัสสนา นะ อยู่ในสัมปชัญญะบัพพะนะหรือต่อขึ้นเรียกอานาปานสตินะอานาปานสติบัพพะเลยก็ได้ เห็นร่างกายหายใจ พอหายใจไปหายใจไปมีความสุขเกิดขึ้น ถ้ามีสติระลึกรู้ความสุขเกิดขึ้น ความสุขตั้งอยู่นี่รู้สึก อันนี้ขึ้นเวทนานุปัสสนา พอมีความสุขนะใจเกิดความยินดีพอใจรู้เท่าทันตัวนี้นะอันนี้ขึ้นจิตตานุปัสสนา แล้วก็เห็นในลมหายใจเกิดแล้วก็ดับ นะความสุขเกิดแล้วก็ดับ ความพอใจในความสุขเกิดแล้วก็ดับ อันนี้ขึ้นธรรมานุปัสสนาเห็นความจริงของสภาวะธรรมเห็นรูปนามเกิดดับ งั้นอย่างพระพุทธเจ้านั้นถ้าเล่นเจ้าชายสิทธัตถะถ้าเล่นอานาปานสติ บารมีท่านเยอะ มันยังพลิกแพลงมากกว่านี้นะแต่หลวงพ่อไปไม่ถึงไม่รู้ อันนี้ฟังครูบาอาจารย์มานะอย่าคิดมาก ครูบาอาจารย์ก็สอนกันมา